สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้พาทุกคนมาเล่นเกม King of Fighter นะครับ เวอร์ชันมือถือนะครับ King of Fighter Soul Awakening นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนคนฝากกด like กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยละกันนะฮะ ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับของ The King of Fighter ครับ ในมือถือนะครับ เล่นได้ทั้ง Android กับ iOS ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปของ X7 Game นะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ก็มีภาษาไทยเรียบร้อยสำหรับ X7 Game นั่นเอง อ่ะก็สำหรับใครที่นะครับยังไม่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็มาเปลี่ยนได้นะตรงนี้ แต่ผมอ่ะมันเปลี่ยนเลยนะครับ มันอัปเดตมาให้อัตโนมัติ อ่ะเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปลงกันเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นต่อจากเซิร์ฟเวอร์ที่แล้วนะฮะ เราเล่นค้างกันไว้ EP ที่แล้วเซิร์ฟ36 นะเราลงไปเลย ก็ตัวเกมเป็นจัดทีมต่อสู้ครับ อย่างเท่อะปกติเราเล่น The King of Fighter เป็นแบบต่อสู้ใช่ไหม 1-1 ใช่ไหมอันนี้มันเป็นแบบจัดทีมต่อสู้ครับ โคตรเท่อะ ก็ตัวเกมครับเขามีแจกตั๋วด้วยเป็นการ์ดเติมเงินนะครับ นี่แจกทุกวันเลยนะ ดูดิ โคตรดีนะครับ อ่ะโอเค เราไปลุยกันต่อนะตรงนี้ แล้วก็นี่ครับตัวละครมีแจกด้วย ล็อกอินวันที่ 2 นะฮะ ได้ตัวยากามินะครับร่างบ้าคลั่งตัวละคร UR นะ แจกเลยนะเนี่ย โอ้โห อย่างเท่ครับ ดู โอ้โห นี่คือ skill นะครับ โอ้โห อย่างคึก มาเรียบร้อย แล้วก็วันอื่นๆก็จะมีของแจกตามระบบนะฮะ โอเค ก็ในวันแรกนะครับ ตัวละครที่เราได้รับเนี่ย เราจะได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเราได้ตัวละครมาเล่นเลย โคตรดีนะผมบอกเลยโคตรดีเลย เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกัน อันนี้จะเป็นร่างเทพนะครับ ก็วิธีอัพพื้นฐานก็ไม่ได้มีมากครับ ก็แค่อัปเกรด เราก็แค่ไปฟาร์มของตามปกตินะครับ แต่ว่าเราจะเล่นในเรื่องไปก่อน ก็ไปที่ซองจดหมายกันหน่อยนึง รับของเลย นี่ครับ แจกนะฮะ อันนี้คือแจกนะครับ รับเลยแจกครับ แจกตั๋วอีกแล้ว ตั๋วกาชาด้วยนะ เข้ามาข้างในครับ นี่ก็มีแจกครับ รับของไป เนี่ยแจกเพชร โอเค โคตรดีนะครับ แม่งแจกเพชรแล้ววะ ดูดิ แจก นี่แจกแล้วได้เศษในหัวแดงอะ เศษเอาใช้อัปเกรดได้นะครับ รับไปเลย ของดี มาครับ ตั๋วชั่วคราว เอาล่ะครับ ตรงนี้ก็มีแจกของรัวๆเลยนะเนี่ย ทรัพยากรตรงนี้ครับ มีแจกไหม มีแจกแล้วนะครับ โอ้โห เรามารับได้เนี่ย อ่ะ รับไปเลย จะมีรายวันรายเดือนอะไรก็ว่ากันไป รับไป รับเลย ของแจกทั้งนั้น เอาล่ะครับ ลุยกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบเกมก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้จะเป็นระบบกาชานะครับ กาชาตอนนี้ผมมีอยู่ 400 กว่าใบ คือวันแรกมันแจกเกือบ 500 อ่ะ แจกจนเบื่อ <laughs> แม่งแจกตั้ง500ใบ อันนี้สุ่มฟรีก่อน โอเค อันนี้มันใช้เหรียญทองนะฮะ ผมมีอยู่3เหรียญทองฟรี สรรหาฟรี โอเค ได้ตัวไหนนะ นี่คือระบบกาชาเขานะครับ โอ้ ได้ ตัวนี่มานะครับ เดี๋ยวก่อน ผมเข้ามาทางนี้ก่อน อันนี้จะเป็น SSR เนาะ อ่ะ เราสุ่มเล่นเลยมา อ๋อ นี่เป็นกิจกรรมนะครับ เอารอแป๊บหนึ่ง เป้สะพายหลังนะครับ นี่มีตั๋วเติมอยู่ 3,000 กว่า โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูระบบเกมทั้งบนกันนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวดูระบบเกมครับ ก็เดี๋ยวเราไป ต่อสู้กันต่อนะครับ คือในการต่อสู้มันก็จะมีด่านให้เราเข้าไปต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู gameplay กันดีกว่า ไป ใช้พลังกาย 6 พลังกายในการเข้าเล่นนะครับ มา อย่างสวยเลยอะ เอาละครับ มีเร่งความเร็วด้วยนะครับ เร่งได้ถึงเท่าไหร่ ชีลาหน่วย ชีลาไอ ชีลาไนวี หน่วย อ่ะ ไปครับ คูณ2อ่ะ มีระบบ auto นะครับ ก็ปกติแบบไม่ auto ก่อน ก็คือเราก็ เกจ speed ใครเร็วกว่ากันก็ต่อสู้ไป อันนี้ auto นะ อันนี้ธรรมดา นี่ดูครับ โดนครับ ติดเผาไหม้นะ เดี๋ยวผม auto เลยนี่ครับ มาครับ auto ไปดีกว่า เนี่ยมันสามารถใช้ skill ได้ครับ อ่ะผม โอ้โห โคตรโหด หลายๆคนอาจจะเคยติดภาพจำแบบว่าเล่น The King of Fighter แบบเกมต่อสู้นะ อันนี้เป็น Turn Based นะครับ จากทีมต่อสู้นะครับ เป็น Idol PG นะ โคตรดีนะครับ อ่ะ อัปเกรดนักสู้ครับ ระบบเกม พาไปอัปเกรดกันนี่ครับ จะมีระบบอัปเกรด โดยใช้นี่แหละตัวช็อกโกแลตนะครับ ในการอัพเลเวลนะ เนี่ยเราก็มีตัวละครใหม่เราก็อัพได้นะครับ เนี่ยเราอัพไปเลย ให้มันเลเวลตันไปนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อย ก็ระบบอัปเกรดก็จะประมาณนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แถวบนเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง ก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับ โอ้นี่เป็นกิจกรรมชิ้นส่วนจัดอันดับเนาะ เนี่ยมีพวกกิจกรรมต่างๆด้วย สายเติมสายฟรีนะครับ ร่วมเล่นสนุกกันได้นะตรงนี้ อันนี้สิทธิประโยชน์นะ โอเคตามนี้นะครับ อ่ะลุยต่อเลย มันให้เล่นด่านก่อน เล่นไปเรื่อยๆ ไปครับลุย มาลุยต่อเลย รออะไรอ่ะ มาครับ สืบทอดชีลานนูอินะฮะ มาครับ รออะไรอ่ะ ไปครับ auto เลยครับ รออะไรอ่ะ ไป ซัด auto เลย ตัวละครครบก็ซัด auto เลย loot ของ loot ของไป ของดีนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อย KO นะฮะ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเค นี่หุ่นเพรียว อ่ะ รับของก่อน นี่ได้เศษเคียวมาว่ะ โอเคด่านสุดท้ายเจอบอสหรือเปล่า เข้าไปสู้เลยนะ 5:45 ทีอะช่วงเย็นอย่างเงี้ย มาครับ จัดเลย มาทีมควีน แม่งโดน Lady Go มาครับ นัว นัวกันเลยครับ มาถึงต่อยจากด้านหลัง นี่ครับ พอถึง turn ออกมา มันก็จะออก skill นะ ก็คือมันจะเข้าไปนัวเลย มาแล้วครับบอสมาแล้วครับ บอสมา อยู่ด้านหลังปะโดน โอ้โห อันนี้คือร่างโกรธนะครับ โคตรแรงเลยอะต่อยแรงมากนะครับ อุ้ยโดน โดน โดน โดนครับ โคตรแรงเลยอะเรียบร้อย เอ้า โดน โดน เรียบร้อย นัว <laughs> The King of Fighter ครับ Soul Awakening ฮะ อันนี้เล่นต่อจากรอบที่แล้วนะครับ มันก็ได้ของมาส่วนหนึ่งอะอัปเกรดผมอัปเกรดตัวละครมาแล้วรอบหนึ่งเอาละครับ ผ่านระบบเรียบร้อย ก็สำหรับ King of Fighter นะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ Soul Awakening นะครับ อันแรกเลย นี่ครับ ตัวเกม 1.1 จิกนะ แล้วก็นี่ครับ gift code มโหฬารครับ 17 gift code ใช้ได้เฉพาะแอป X7 Game เท่านั้นนะฮะ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มเกมอื่นจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรับของก่อน อัปเกรดนักสู้เหรอ โอเค เรียบร้อยด้วยเศษนี่ไงเอาละครับ มีระบบเพิ่มเติมครับ อันนี้จะเป็นวัสดุวิวัฒนาการเหรอ skill โอเค อัพ skill ได้ด้วยครับ นี่อัพได้ เหมือนอัพดาวนะครับ ดาววิ่งละ โอเค นี่เห็นปะตึ๊ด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 เอาแล้วครับ เรียบร้อย อัพเวล โอเค โอ้เลเวลมาก่อนใครเพื่อน skill ก็อัพไปนะครับ นี่ไง มันก็มีให้ skill อัพนะครับ นี่เพิ่มทีละหนึ่ง ค่อยๆอัพไปนะครับ ไอหัวแดงนี่เก่ง ไอหัวแดงนี่ตัวแจกเลยนะ ตัวโหด ตัวโหด อัปเกรดซะนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ง่ายๆเนี่ยเราผ่านระดับมาแล้วเราก็รับของรางวัลต่อได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พอเล่นถึงจุดขีด10ป่ะ ดัน3-6ก็รับตัวละครได้หรอ โคตรดี บอกเลยโคตรดี อ่ะ รับไป นี่ อันนี้ตัวละครจะให้อัตโนมัตินะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็อัปเกรดได้นี่ โอ้ เราไม่ได้อัปเกรดเราลืมใช่ไหม นี่อัพไม่ได้หมดแล้วอ่ะโอเคไปลุยกันต่อดีกว่านะครับ นี่ไงออกมาด้านหน้าจอด้านนอกนะครับมันสามารถกดอัปเกรดจากข้างนอกได้เลยนะครับมันก็จะเด้งมาตรงจุดเดียวกันแหละ ไปลุยต่อตรงนี้คืออะไร แจกของก่อนเนาะอันนี้เป็น quest ที่เราทำวันนี้นะครับ ทำ quest นี่ไง2อัน เอาละครับเรียบร้อย เอาละ ระดับ3โอเค ยอดเยี่ยมรับของก่อนระดับ3อ๋อนี่มันอัปเกรดนะฮะ เอาละด่านนี้ด่านใหม่หรือเปล่าอ่ะเรามาดูกันดีกว่า ด่านโรงงานนะครับ จัดให้ครับเฮ้ยอาจารย์โทรมา <laughs> มาครับ ผู้มาเยือน ผู้เยี่ยมเยือนลึกลับนี่เป็นหมาฟ้า ต่อย โอ้โห เขาเรียกว่าไม่ทันหายใจ <laughs> โคตรโหดเลย เหมือนลุมกินเนื้อนะครับ โหดจริงนะ เข้ามาโซ่ไป จบแค่นี้ง่ายๆป่ะ The King of Fighter โอ้ยผ่านแล้วอ่ะนี่ไง อันนี้อะไรอ๋อมันจะมีเหมือนคล้ายเหมือนระบบบัฟป่ะเฮ้ย โอ้ได้ตาละ 6,000 เลยเหรอทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โห อ่ะโอเคตรงนี้นะครับอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอเค อันนี้รับของได้นะครับข้างบนตัวละครรับได้หมดเลย การสรรหาก็ดูได้นะกาชามีหมดนะ แต่ว่าเราสู้ต่อนะครับ มันลุยด่านต่อนี่อะไรอ่ะ อ๋อตัวนี้จะเข้ามาช่วยเหลือเราเหรอ ตัว support ใช่ปะ เขาเรียกตัวละคร support เราใช่ไหม เอาละนี่ไงโอ้ยปล่อยเป็น meteor ว่ะ เป็นสายเวทด้วยนะที่มาช่วยเราอ่ะ โดนโอเตะวืดเนี่ยเมื่อกี้เตะวืดปะ เขาเรียกว่าสายนัว บอกไม่ทันตั้งตัวก็โดนแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เรียบร้อย กุซานากิครับ เรียบร้อยขอรับ ไม่ใช่ปัญหา เอาละครับเรียบร้อย อ่ะกดไปที่ทีมต่อสู้เหรออะไรอ่ะ เฮ้ย ปลดล็อกดาบเหรอ เฮ้ยอัปเกรดได้ด้วยครับ ใช้ หินสีม่วงนะ โอ้โหมีระบบอัปเกรดเยอะมากคล้ายๆเหมือน rune นะอันนี้จะระบบคล้ายๆกับ rune นะ โคตรดีผมบอกเลยว่ามันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยครับ ตราบใดที่ยังมีคล้ายๆเหมือนเหรียญ rune นะเนาะ โอเคเรียบร้อยอัพพลังได้สบายๆเลยอ่ะ อันนี้ก็อัพได้นะ ก็เหมือนห้องเล่นเกมนะแบบนี้นะ อ่ะโอเคเราดูกันต่อจริงๆเราอัปเกรดตัวละครต่อก็ได้นะครับถ้าเราจะอัพต่อก็อัปเกรดไป อัปเกรดได้เลยนะครับเลเวลเราขึ้นสูงแล้ว โอเค อัปเกรดไปเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะมีของใส่ปะ skill ปะ โอเค อัพเหมือนอัพดาวอ่ะ อัดเข้าไปเลยตามของที่มีนะฮะ <laughs> ของมีเยอะก็อัดได้เยอะเบรกอัพไปด้วยนะ ไอหัวแดงนี่เบรกไม่ได้ของไม่มี ต้องไปฟาร์มนะเนี่ย เนี่ยกดไม่ได้ต้องไปกดฟาร์มเอา ช่วงชิงพื้นที่มาครับไป โอ้โหหมดเกลี้ยงเหรอ อันนี้เปิดใช้งานโอเค เอาละตรงนี้น่าจะพอได้นะครับ เอาละตรงนี้ อัพเวลต่อได้เลยนะที่เป็นอัพดาวนะ โอเคเรียบร้อยโอ้โหอัพได้เยอะเลยนะเนี่ยเล่นไป เฮ้ยอันนี้เติมนะอันนี้เติม อ่ะลุยต่อนะครับ ที่มาของแรงวัตถุโบราณ เอาละนะครับลุยกันต่อเลย อันนี้ตัวละครเราเก่งขึ้นแล้วนะก็พร้อมบูได้เลย เฮ้ยอ้วนเว้ย ใครที่ชื่นชอบเกม The King of Fighter นะครับ Soul Awakening นะ เป็นเกมมือถือจัดทีมต่อสู้ครับ แบบ6ต่อ6มีภาษาไทยด้วยนะ ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็มาพบกันในเกมถัดไปก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Plern Zone ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ